เอ้ย yo what's up ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นเจ้า Sylveon นะครับ โปเกมอนตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้ในเกม Pokemon Unite นะ โดยตอนนี้ก็ผ่านมาแค่ สอง วันเท่านั้นนะครับ เขาโดน nerf damage ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสกิลที่โดน nerf ก็มี สอง สกิลด้วยกันนะครับ สกิลตอนที่เราจะอัปเกรดได้ตอนเลเวลสี่ Mystical Fire แล้วก็ Hyper Voice สอง สกิลนี้นะโดน nerf ไปเรียบร้อยนะครับผม ซึ่ง สอง สกิลนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ทำ damage หลักของตัวนี้เลยนะครับ โดน nerf ไปอย่างนี้ก็ทำให้เกมมันมีสมดุลมากขึ้นหน่อยนะ จากที่เล่นมาก่อนหน้านี้เนี่ยตัวมัน โอ พี สกิลแรงมากนะครับ อย่างโกงอ่ะบอกไว้เลยนะฮะใครเล่นตอนซื้อมาใหม่ๆ ตอนออกใหม่ๆนะ คลิปนี้ก็จัดไปครับ สายที่ผมจะเล่นก็เป็น Hyper Voice ตัวนี้นะครับ เป็นคลื่นเสียงนะ ส่วนสกิลอีกสกิลเมื่อเราเลเวลหกผมก็จะเล่นเป็น Calm Mind ตัวนี้นะครับ คือมันจะเพิ่ม speed ให้เราแล้วก็เพิ่มความแรงในการโจมตีให้เราด้วยนะ และไอเทมครับผม ไอเทมผมจะจัดไปประมาณนี้นะครับ Shell Bell Buddy Barrier แล้วก็ Wish Glasses เหมือนเดิมนะครับ คือเพิ่ม damage เอส พี เอ ที เค ให้กับเรา แล้วก็มีเกราะเพิ่มโล่ให้กับเราด้วยนะ คลิปนี้ผมกะว่าจะเอาไปลง rank สักหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ Subscribe ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาครับจัดไป Sylveon เอามาเอามาเอามาต้องเรียกก่อนคนอื่นจะแย่งนะฮะตัวไหนจะฟาร์มกบหรือเปล่าเกนินจาหรือเปล่าฮะ
Nope.
มาเอามาเล่นโชว์สักหน่อยนะครับ อุตส่าห์ซื้อมาตั้ง หนึ่งหมื่น เหรียญนะ ก็จัดไปดิ ซื้อได้แค่สองวันโดน nerf damage เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เกมเขา nerf ไวมากนะ การช้อมตัวฉลามก็ฟาร์มได้ใช่ไหม ไปครับ ไปเลนล่างกันต่อ ยิงดาวไปต่อ ใครจะฟาร์มอ่ะ ฉลามมาฟาร์มแล้วมาเอามอนเราทำไมเนี่ย ยิงไป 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 จัดไปดีครับ มา เอาไว้ตัวนี้ก่อน มันชื่ออะไรวะตัวนี้ ตัวหมีเนี่ย ชื่ออะไรวะ โอ้โห มันเอาของผมไปอ่ะ มันรอลัดอ่ะ รอลัดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ผมมาเอาคืนอ่ะ เอาดิ เอาดิ นี่ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
Finish him.
นี่ มามาทำแต้มก่อน มา โอเคครับ พึ่งมา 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 โดนเหรอเอาเหรอเอาเหรอฉลามน้อยฉลามน้อยใจเย็นใจเย็นพวกเอากุ้งตัวนี้ก่อนนะครับแหมได้ skill นี้รู้สึกว่าจะฟาร์มง่ายนะ damage มันแรงอยู่นะครับคือจากแรงเวอร์ๆก็ค่อนข้างที่จะแรงแหละตอนนี้นะฮะ
ครับผม
นะครับเรากลับมาได้เปรียบอีกครั้งนะฮะกุ้ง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 มาเอากุ้งนี้พวกเอาเหรอเอาเหรอพวกเอาเหรอตายนะเว้ยตายนะเว้ยอ้าวเรียบร้อยครับไปทำแต้มต่อครับบึ้มโอเคเอาเลือดมาด้วยอย่าให้เขาเก็บอย่าให้เขาได้เก็บเอากุ้งก่อนครับกุ้งมันมีสามแต้มก็จัดก่อนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนอ้าวอ้าวจะตามมาทำไมเนี่ยมารอดักนะพวกรอดักนะพวกนะครับอ้าวเราลวงมาตรงนี้พวกโอ้โหมันกระโดดไกลอ่ะเดี๋ยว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 นะเลือดผมน้อยนะมามูฟเรามาครับอยู่ในมูฟเรามาแล้วนะพวกอุ้ยโอ้ยกดอัลติเมทไม่ทันโอ้โหมันต่อยหลายสเต็ปมากนะครับเพื่อนโอ้กันไม่ไหวนะครับน่าจะกันไม่ไหวแล้วนะเพื่อนเรามาแล้วเฮ้ยเพื่อนเราคิวได้ว่ะ
ว้าว
อุ้ยฉลามฉลามบุกโอ้โหสุดยอดมากครับเราต้องกดไลค์ให้สิบทีเลยนะอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเรามาเอาเต่าเลยไหมเต่าเลยไหมเต่าเลยไหมมาดังไปดิครับมาบึ้มตายหมดอ่ะตายหมดอ่ะจังหวะนี้อ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาดิ มาดิครับ ถอยก่อนครับ อ้าวอ้าวอ้าวยังไงครับเนี่ย เอายังไงครับเนี่ย เฮ้ย มาแชร์ มาแชร์ damage หน่อย <laughs> เฮ้ย มันตามเราเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เพื่อนหนีทันหรือเปล่า น่าจะทันอยู่นะ ที่จริงน่าไปเอาฉลาม เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอาเต่านะครับ มา ฟาร์มต่อครับ โอ้ย เพื่อนเราคิวได้ว่ะ โอ้ย สดว่ะ มีใครเอาเต่าอยู่เมื่อกี้เนี่ย เห็นไวๆ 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 ตายครับ เก็บบอลมา เฮ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้ว โอ้โห เพื่อนเราคิวไปได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ฉลามนี่โหดอยู่นะ เกาะก็เยอะนะครับ โอ้ โดนนี่ครับ ดังแล้วพวก ไม่สนนะ ไม่สนนะ ไล่มันไปก่อน โอ้โห ถอยก่อน ถอยก่อนว่ะ เฮ้ย จะมาไฟเพื่อนเราแบบนี้ไม่ได้นะพวก โอ้โห ถอยครับ ถอยดิครับ ไปไหนเนี่ยครับ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ ถอยก่อนครับ ถอยก่อน โอ้ย เพื่อน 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 เร็ว เร็ว เฮ้ย เฮ้ย มันจะตายว่ะ โอ้ย ทันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันเหรอ โอ้โห มันใช้ skill ใส่ผมอีกแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ย เพื่อนมาเอามันหน่อย มันจะผิวเหลือเกินแล้วเนี่ย เอามันดิ อยู่ในป่านะ โอ้โห ไป วาร์ปกลับฐานเลย เอ้ย เพื่อนเรามาช้ามากเลย นี่ป้อมแรกมันยังไม่แตกเลยนะครับของเรา มา เอากุ้งก่อนดีกว่าครับ ครับ อยู่ไหนเรายังไม่มานี่หว่า เอาตายดิครับ เอาตายดิครับ ตายดิครับ โอ้โห แล้วมาหาผมแล้ว โอ้ย ตรงม้าเกือบตายอ่ะ ไม่เป็นไร เพื่อนเราไปทำแต้มอยู่ครับ อ่า สวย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  ไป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 ต่อไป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 ต่อ มาป้อมนี้ดิ โอ้ มันเอาแต้มมาแล้วอ่ะ มาเอาเต่ามั่งได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาไม่เอาเต่ากันเลยอ่ะ เอาเกราะก่อนดิ ที่จริงมีมันมีโอกาสจะเอาเต่าเนี่ยหลายทีแล้วนะครับ แต่เพื่อนเราก็ยังไม่มาเอาเต่านะ โอ้ ถอยกันเลยเพื่อน ถอยกันเลยพวก ไป ด้านบน ด้านบน ด้านบน
Final stretch. You can do it.
ไปครับ เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ ฮะ เอาเหรอ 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 ตัวม้า เอาเหรอ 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 ตัวม้า เอาเหรอ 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 ตายดิครับ เอาเหรอ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค เฮ้ย ตัวอะไรไฟกันอยู่ โอ้ย สวยครับ เอาแล้วเขาแย่งเซปโดสได้เหรอ เฮ้ย ทีมเราไม่พร้อมด้วยเลยนะเมื่อกี้นะฮะ เอาเต่า เต่า เจอโจทย์เต่า เต่าเจอโจทย์แล้วอะ เจอโจทย์อะ ตายดิครับ โอเค สวยครับ มันไปทำแต้มด้านบนว่ะ ไปไปไป รวมไปเลย รวมพลังกันไป เฮ้ย ด้านบน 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 เอาเพื่อนกันหน่อยดิ โอ้ เพื่อนไม่กันเลยว่ะ โอเคครับ ดังป้อมนะฮะ เฮ้ย ผมใช้ skill ไปเหรอ ผมไม่น่าใช้เลยอะ ผมใช้ item ไปอะเมื่อกี้นะฮะ ตายดิ ตายแล้วดิ อย่างนี้ <laughs> item เอาตัวรอดของเรา item เดียวที่เรามี เอาต่อครับ มา เอาต่อ ดังต่อเลย ยาวๆกันไป นี่ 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 จัดไปดิครับ ชนะขาดขาดไปดิ ร้อยกว่าแต้มนะฮะ จัดไปดิ ไม่เร็วครับ ไม่เร็วครับ เฮ้ย เราทำแต้มไปได้ ร้อยหกสิบเอ็ด อยู่นะ ไล่ตัวเกรนินจามันออกหรือเปล่าครับ สกอร์มันศูนย์เลยอะ เฮ้ย เหมือนเขาออกหรือเปล่า หรือว่าเขาคิวไม่ได้ หรือว่าทำแต้มไม่ได้ หรือว่าอะไรครับ แต่ว่าความร่วมมือของเขาก็สิบนี่ กดไลค์ให้เพื่อนก่อนได้ไหม กดไลค์ฝั่งตรงข้ามด้วย ตัวเซราละนี่มันพลิ้วอยู่นะครับ <laughs> มันกระโดดแบบใช้ skill ใส่ผมรัวๆ ตายรัวๆนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะสรุปเลยนะครับสำหรับ Sylveon ถ้าเกิดว่าศัตรูโดนเราจี้ skill แบบโดนรัวๆถี่ๆเนี่ยเลือดก็ยังลดเยอะอยู่นะครับอาจจะทำให้ damage ของเราเบาลงนะครับมีคนเลือกเล่นตัวนี้น้อยลงเพราะว่ามันโดน nerf ไปนะครับแค่สองวันเท่านั้นใครที่ซื้อมา <laughs> โอ้ปวดหัวเลยครับตั้งหมื่นเหรียญนะแหมไม่น่า nerf ไวขนาดนี้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าจะเอามาเล่นในตอนนี้มันก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับยังช่วย support ช่วยไล่ฆ่าอะไรศัตรูได้อยู่นะ skill ก็ยังมีความแรงอยู่ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับและถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และก็ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ